สวัสดีค่ะ วันนี้ Enjoy Property พาชม Home Office บนถนนเกษตร-นวมินทร์นะคะ ถนนสายศักยภาพค่ะ ถนนเส้นนี้เดินทางสะดวกค่ะ ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนค่ะ โครงการนี้อยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ถัดจากบุญถาวรนะคะ ชิดซ้าย เลี้ยวซ้าย ก็จะเจอ เนอวาน่า @work kaset-นวมินทร์ค่ะ ด้านหน้าโครงการมีร้านกาแฟสุดชิคด้วยค่ะ ถนนทางเข้าด้านหน้าโครงการกว้างถึง สิบหก เมตรค่ะ โฮมออฟฟิศ สี่จุดห้า ชั้นค่ะ สไตล์ Loft ด้านหน้าโฮมออฟฟิศจะมีที่จอดรถสำหรับตัวอาคาร สาม คันนะคะ ดีไซน์ของตัวตึกสวยสะดุดตาค่ะ ด้านในถูกออกแบบมีบานสไลด์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ทำให้มีลมพัดผ่านกรณีต้องการลมจากด้านนอก ด้านข้างของตัวตึกยังมีที่จอดรถราว สี่สิบ คันนะคะ ไว้บริการลูกค้าค่ะ พาเข้าชมตัวตึกด้านในนะคะ พื้นชั้นหนึ่งจะเป็นกระเบื้องนะคะ แล้วก็ที่เห็นจะเป็นลิฟต์โดยสารค่ะ แล้วก็เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องเก็บของใต้บันได ตึกจะหันหน้าทิศตะวันออกนะคะ จะโดนแดดตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นจะไม่ร้อนค่ะ พาขึ้นชมชั้นลอยนะคะ การออกแบบบันไดของที่นี่จะขึ้นแล้วไม่เหนื่อยนะคะ เพราะว่าสเต็ปการก้าวเนี่ยไม่ไม่สูงมาก แล้วก็หน้าบันไดกว้างค่ะ พื้นชั้นลอยก็ยังเป็นกระเบื้องอยู่นะคะ ลิฟต์ถูกออกแบบมาให้จอดบางชั้น หรือว่าจะเซตสำหรับการจอดทุกชั้นก็ได้นะคะ ให้ดูบรรยากาศของชั้นลอยนะคะ พาขึ้นชมชั้นสองนะคะ สำหรับชั้นสองเนี่ย พื้นจะเป็นลามิเนตนะคะ แล้วก็การออกแบบจะมีช่องตรงกลางนะคะ ทำให้เพดานเป็นแบบ Double Volume ค่ะ โปร่งสบายไม่อึดอัดค่ะ พาขึ้นชมชั้นสามนะคะ ด้านขวามือจะเป็นตู้ control ไฟทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น VDO Door Phone ค่ะ พาขึ้นชมชั้นสามนะคะ ชั้นสามพื้นจะเป็นลามิเนตเหมือนกันค่ะ ชั้นสองกับชั้นสามเนี่ยถูกออกแบบมาให้กลมกลืนกันนะคะ ช่องกลางตรงนี้จะทำให้ทั้งชั้นสองและชั้นสามดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ โปร่งสบายค่ะ ตอนนี้เราพาขึ้นชมชั้นที่สี่นะคะ ชั้นสี่แล้วแต่ไอเดียคุณลูกค้าเลยค่ะ ว่าจะเป็นที่พักอาศัย หรือว่าเป็นห้องประชุม ห้องโชว์สินค้า หรือว่าห้องสต็อกสินค้านะคะ เพราะว่าลิฟต์โดยสารสามารถขึ้นมาถึงชั้นนี้ได้ค่ะ อันนี้ถ่ายอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านนี้เป็นห้องน้ำค่ะ แมวตัวนี้ไม่แถมนะคะ เป็นของนายหน้าค่ะ ส่วนสุดท้ายพาชมด้านหลังตึกนะคะ ที่เห็นคือบุญถาวรนะคะ มีแท้งน้ำขนาด สองพัน ลิตรค่ะ โฮมออฟฟิศหลังอื่น ด้านหลังจะถูกตกแต่งให้เป็นห้องครัวนะคะ ด้านหลังกว้างค่ะ